ถ้าพูดถึงรถกระบะครับทุกคนจะรู้ดีว่ารถกระบะนั้นเกิดมาเพื่อใช้งานเชิงพาณิชย์ครับแต่ที่ผ่านมานั้นผมก็รีวิวรถกระบะไปหลายรุ่นครับแต่ว่าทุกครั้งเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นกระบะเปล่า หรือก็บรรทุกสิ่งของที่จะเป็นลักษณะของไลฟ์สไตล์นั่นเองครับแต่วันนี้นะบอลได้รับเชิญจากนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยครับในการมาทำภารกิจพิเศษครับลองสัมผัสกับงานบรรทุกใช้งานจริง ในเชิงพาณิชย์การเกษตร กับเจ้านิสสันนาวาร่าทั้ง King Cab และ Single Cab ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊มปตทดอนเจดีนะครับเพื่อที่จะเติมลมนั่นเองนะครับ โดยการเติมลมเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องสำคัญนะสำหรับการบรรทุกของนะครับ เพราะว่า ลมเนี่ยนะครับจะทำให้รถเนี่ยนะครับสามารถรับน้ำหนักในการบรรทุกได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ โดย ค่าที่เราจะเติมลมในวันนี้นะครับก็คือ ล้อหน้านะครับเราจะเติมอยู่ที่ห้าสิบสองนะครับส่วนล้อหลัง นะครับเราจะเติมอยู่ที่หกสิบปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับซึ่ง
ตัวสูงแต่ว่า
ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับเพื่อรับน้ำหนักในการบรรทุกนั่นเองนะครับ นี่เข้ามานี่เราไม่รู้เลยว่ามันเป็นแตงโมเนี่ย เอาล่ะตอนนี้ผมอยู่ที่ดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วนะครับก็มากับเจ้า Nissan Navara Single Cab เกียร์ธรรมดานะครับรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับจะเรียกว่าเป็นรุ่นขายดีของนิสสันนั่นแหละนะครับโดยระหว่างทางที่ขับมาเนี่ยนะครับก็ช่วงแรกเนี่ยเราก็จะเป็นในทางของส่วนทางของทางถนนเนาะก็ รู้สึกได้เลยว่ารถค่อนข้างขับง่ายมีพลังนะครับแล้วก็กำลังหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าแรงบิดสี่ร้อยสามนิวตันเมตรเรียกว่าเหลือเฟือแล้วแหละสำหรับการใช้งานนะครับแต่ว่าเราไม่เคยขับในเรื่องของการบรรทุกอย่างจริงๆจังๆนะครับแต่วันนี้เนี่ยนะครับที่เรามาอยู่ที่ดอนเจดีเนี่ยนะครับเพราะว่านิสสันเนี่ยบอกว่าเฮ้ย รบกวนท่านผู้สื่อข่าวนะครับมาลองขับนิสสันนาวาร่านะครับในเวอร์ชั่นของการบรรทุกจริงๆนะครับโดยเรามาบรรทุกแตงโมนะครับจากที่นี่นะอำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ไปยังตลาดไทยนะครับย่านรังสิตนั่นเองนะใกล้บ้านผมเลยนะก็ เราจะบรรทุกกันประมาณหนึ่งตันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า แตงโมหนึ่งตันกับนิสสันนาวาร่าพอเราได้บรรทุกแล้วได้ลองขับแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างครับ อันนี้แตงโมที่เรามาขนนะครับเป็นพันธุ์อะไรนะครับพี่
คิมสันครับ
พันธุ์คริมสัน
คิมสัน
อืม
สัน
ไหนนะพี่ดูดูยังไงอะวิธีการเลือกแตงโม
แดงดี ครับดูลายดูผิวดูขั้ว
อือฮึ
ครับมันจะ หลายอย่างหลายเทคนิคอยู่ ครับผมไปฟังเสียงด้วยไง
ถ้าถ้าถ้าอย่างนี้คือเนื้อแน่น
เปอร์เซ็นต์เนื้อแน่น
อ๋อ
เนื้อแน่น
อันนี้คือคนซื้อก็ใช้เทคนิคนี้ได้เหมือนกัน
ได้ครับได้
อืม
นี่เป็นเนื้อแน่น เนื้อแน่นแต่ส่วนมากแตงมีดนี้จะไส้แต่ผมคัดออกจะคัดพวกนี้ เป็นรู
อ๋อ
ครับผมที่ผมคัดออกแล้วก็ลูกเล็กเกินไป ไซส์เล็กเกินไป
จริงๆลูกเล็กก็คือกินได้
กินได้ครับไม่ได้เสียนะครับแต่ผมคัดออกเพราะมันเล็กเกินไปเนี่ยทรงไม่สวย
อ่า ไซส์มันไม่ได้อ๋อ
ทรงไม่สวยแต่ว่าแตงแดงหมดนะแดงหมดครับ ทรงไม่สวย
อ๋อ
ทรงไม่สวย
อ่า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 
ครับใช้ได้หมด ผมคัดออกไง
อ๋อ คือกินได้แต่ลูกมันเล็กไป
ทรงไม่สวย กินได้
เขาเขาบอกว่าเวลาเลือกแตงที่ขายอยู่อะให้เลือกคั่วแห้งๆจริงไหม
หน่อย
คั่วแห้งไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวเลยเหรอ
ไม่เกี่ยวครับ คั่ว คั่วแห้งนี่ คือแตงเก่าแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าคั่ว ไส้ล้มก็คือสุกจัดครับนาน
อืม
แล้วดูไงต้องเคาะอย่างเดียว
ฟังเสียง
ฟังเสียงเคาะป๊อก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 ให้มันแน่นๆนะ
ครับ ถ้าไส้ล้มเสียงจะไม่ไม่แก่งนี้อันนี้เสียงจะเพาะเสียงใส
อ๋อ
อ่า ให้เลือกให้ตีอย่างเดียวเป็นคั่วไม่เกี่ยว
ครับ คั่วไม่เกี่ยวครับคั่ว
เอาเว้ยได้มีเรื่องเถียงเมียแล้วเว้ย
คั่วคั่วสดคั่วใหม่ก็แดงได้
ฮะ
ของ
อ๋อ
ไม่
ผมนี่คั่วใหม่คั่วสดหมดอะ
เมียผมอะเขาบอกว่าเวลาซื้อแตงโมอะให้คั่วแห้งๆนะ
แดงหมด แตงได้อายุ
อืม
ได้กำหนด
แล้วก็สั่งมาทุกครั้ง บอกจริงเหรอวะ
ได้ได้หมดครับ
จริงเหรอวะ
อ่าคั่วแห้งอ่ะเป็นแตงหลายวันแล้ว
แห้งคั่วแห้งจริงพี่
อ๋อคั่วแห้งคือแตงหลายวันแล้ว
มันก็ไม่รู้ว่ามีผลอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกให้เลือกคั่วแห้งๆ
แตงหลายวันแล้วเนี่ยแตงเด็ดเลยมันก็แดงได้เนี่ยเด็ดเลยก็แดงได้
ก็เนี่ย ผมก็ว่ามันเกี่ยวเหรอวะ
อ๋อเวลาปอกแตงต้องใช้ศอกพี่นี่พี่ไป
อ่า
มันจะกระแทกไง
บอกแฟนพี่ด้วยเวลาปอกแตงต้องใช้ศอกปอก
แต่ถ้าแตงอ่อนปุ๊บมัน
ตายแล้ว
อย่าใช้มีด
จะไม่แตก
เขาใช้สอบผมไม่เลย
อันนี้คืออ่อนไป
อ่อนครับถ้าอ่อนปุ๊บมันจะกระแทกไม่แตก
อันนี้อ่อนไป อ่า
อ๋อนี่
ถ้าแตงอ่อนอ่ะ
อ่า
อ่า อันนี้
ถ้าแตงแก่มันจะแปะเลยเนี่ย
อ๋อนี่
นี่ โอ้สวยด้วยเนี่ย
อุ้ยอุ้ยสวยอ่ะ
แตงแก่
ลูกเล็กอะสวยอะ
เออว่ะ
ฉ่ำอ่ะดูดิ
อ่าอ่าอ่าพี่พี่จิกเอาเลย
เดี๋ยวไม่มีช้อน
<laughs>
แกะได้เลยน่ะแปะแปะเลยหักขอบไปเลย
เป็นไงครับ หวาน <laughs> หวาน
หวานจริง
ครับก็ตอนนี้ขนเสร็จแล้วครับ เราก็กำลังจะมุ่งหน้าไปตลาดไทนะครับ น้ำหนักที่เขาบอกเราตอนนี้เนี่ยก็ประมาณซะว่าเรา ขนอยู่ประมาณตันหนึ่งนะครับ อาจจะมากกว่านิดหน่อยไหมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าก็ คือประมาณว่าแตงโมร้อยลูกอะตีซะลูกละกิโล แตงโมที่เรามาขนเนี่ยก็เป็นพันธุ์คริมสันนะครับ ก็จะเนื้อแดงหวานฉ่ำนะครับ แล้วก็ เอ่อเบอร์ที่เรา ขนครั้งนี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าคละไซส์นะครับ ก็คือมีทุกไซส์ ยกเว้นลูกเล็กมากจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ให้เราขนออกไปจากสวนนะครับ เขาก็จะมีไซส์ที่เป็นมาตรฐานที่สามารถนำไปซื้อขายกันที่ตลาดไทนั่นเองนะครับ ก็ จริงๆบอกเลยว่า เป็นครั้งแรกที่มาไร่แตงโม ดูแล้วก็ไม่คิดว่าเป็นไร่แตงโมนะ แต่ว่าเดี๋ยวตัวรถเป็นไงเดี๋ยวเราไปว่ากันครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ออกจากสวนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ถ้าคุณสังเกตเนี่ยนะครับ ในคลิปเนี่ยนะ เราก็ มีการเปลี่ยนรถแล้วนะครับ คือวันนี้ที่มาเนี่ยก็จะมีอยู่ สอง คันนะครับ คันหนึ่งก็คือจะเป็นคันแรกก็คือ Single Cab นะครับ ขับสี่นะครับ ส่วนคันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว Navara King Cab V นะครับ เจ็ด เอ ที นะครับ ซึ่งข้อดีของตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็คือเรียกว่าเป็นท็อปสุดของ King Cab เลยนะครับ มีทั้งเครื่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตัน เกียร์ เจ็ด สปีดนะครับ รวมถึงนะยังมี เอ ดี เอ เอส ทุกอย่างนะครับ ที่เหมือนกับตัวท็อปเลย ว่าด้วยความที่เขาเป็นรถ King Cab นะครับ ราคาก็เลยจะไม่ได้แพงมากนะครับ ราคาเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับ กระโดดจาก Single Cab มาเป็นคันนี้นะครับ แน่นอนคันนี้ ด้วยความที่มันเป็นรถ cab เนี่ยนะครับ พื้นที่ในการใช้สอยมันเยอะกว่านะครับ จริงๆแล้ว cab เนี่ยมันสามารถนั่งได้นะ แต่ว่ามันเราก็ไม่ได้แนะนำให้ใครนั่งครับ จริงๆแล้ว cab ถูกออกแบบมาเป็นพื้นที่สำหรับเก็บของที่อาจจะเปียกฝนอะไรอย่างนี้ได้มากกว่านะครับ อาจจะใช้พักผ่อนได้นะครับ อย่างเช่นแบบคุณไปจอดนอนอะไรอย่างนี้ใช้ cab ได้นะครับ อันนี้เป็นอีกข้อหนึ่งนะครับ แต่พอเรามาขับแล้วเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าด้วยลักษณะของตัวรถพอมันมี cab เนี่ยช่วงห้องโดยสารมันเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับพื้นที่บรรทุกเนี่ยมันก็จะถูกไหลไปท้ายมากขึ้น ตอนนี้ที่เราขับเนี่ยนะครับรถที่เราขับเนี่ยอาการของเขาเนี่ยก็คือน่าจะค่อนข้างเชิดนะครับแม้ว่าจะบรรทุกในน้ำหนักเดียวกันหรือใกล้เคียงกันนะครับจะรู้สึกว่าตัว cab เนี่ยพอเราโหลดสินค้าขึ้นไปเยอะๆเนี่ยหน้ามันจะเชิดกว่านะถ้าเทียบกับตัวซิงเกิลที่ผมขับออกมาจากสวนเนี่ยนะครับจะรู้สึกว่า เฮ้ยตัวมันเนี่ยหน้าไม่ได้เชิดมากครับก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมันก็ด้วยความที่ว่ามันออกแบบมาเพื่อใช้งานเชิงพาณิชย์โดยตรง cab เนี่ยมันมันอาจจะมีความก้ำกึ่งคือบรรทุกได้แล้วก็พื้นที่บรรทุกเนี่ยมากกว่า double cab พอเอาความจริงเนี่ยพอเราบรรทุกแล้วเนี่ยนะครับพื้นที่อาจจะใหญ่กว่าแต่การรองรับน้ำหนักแล้วก็เขาเรียกว่าสมดุลน้ำหนักเนี่ยนะครับของซิงเกิลเนี่ย กับ King Cab เนี่ยครับซิงเกิลจะทำได้ดีกว่านั่นเองนะอันนี้เป็นข้อหนึ่งที่ผมสังเกตนะครับทีนี้ในเรื่องของการขับขี่แล้วเป็นยังไงเนาะขอพูดถึงตัว King Cab ก่อนนะครับ King Cab ตัวนี้อย่างที่เราบอกนะว่ามันเป็นกำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้เจ็ดสปีดด้วยบอกเลยว่าคันนี้ขับสบายนะครับแล้วก็กำลังมีให้เหลือเฟืออย่างตอนนี้ผมอยู่สัก แปดสิบ นะครับ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเราเร่งขึ้นไป ปุ๊บ เหยียบนิดเดียวเนี่ยเกียร์ก็ change ให้แล้วก็เร่งขึ้นไปปุ๊บสบายๆเลยคือเรื่องการเร่งแซงอะไรเงี้ยผมกล้าพูดว่ามันน่าจะสบายหายห่วงเลยสำหรับสายบรรทุกนะครับแต่ก็อย่างที่คุณเห็นเนาะก็คือว่าเราเนี่ย มีการบรรทุกเราก็เลยไม่ได้เร่งแบบปื๊ดปาดปื๊ดปาดอะไรแต่ว่าถามว่าสมมติว่าเราต้องการเร่งแซงเร่งไป เนี่ยมันง่ายกว่า เอ่อด้วยการที่รถเนี่ยนะครับมีน้ำหนักโหลดหลังมากขึ้นเนี่ยนะครับการควบคุมเนี่ยเราจะรู้สึกว่าอืมพูดตรงๆนะหน้ามันจะลอยๆนิดนึงแต่มันไม่ได้ลอยแบบถึงขนาดว่าไม่เกาะถนนนะครับคือมันจะรู้สึกได้ว่าเออมัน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 ดู ควบคุมยากกว่าตัวในส่วนของตัว Single Cab สักหน่อยนะครับ แต่ว่าถามว่าขับได้ไหมขับได้นะครับ แต่ถ้าถ้าจะให้ดีเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกตรงๆว่า มันก็ต้องไปปรับปรุงนะ คือคุณจะเห็นว่ารถสายบรรทุกต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการปรับปรุงให้หน้ามันต่ำลง เพื่อให้มันเกาะถนนมากขึ้น ท้ายให้มันสูงขึ้น เพื่อที่หลังหลังเนี่ยมันจะได้กดหน้า หน้ามันจะได้ไม่เชิดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของการปรับแต่งในสายบรรทุกต่างๆ ที่เราเห็นกันได้ตามท้องถนนทั่วไป แต่ตอนนี้เราขับรถเดิมๆเนี่ยเราก็ต้องบอกเลยว่าพอ loading จริงๆเนี่ยนะครับ มันจะเชิดนิดนึงนะครับ อันนี้อันนี้ต้องพูดกันตามตรงนะครับในส่วนของ การตอบสนองเนี่ย ผมได้พูดไปแล้วเนาะแต่คราวนี้ว่าถามว่า ประหยัดแล้วเป็นยังไง บอกก่อนว่าทริปเนี้ยเราพูดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีการเติมน้ำมันคืนถังไม่ได้อะไรเลยนะครับ แต่อย่างคันนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมีสื่อท่านอื่นนะครับขับอยู่ นะครับ เราก็ จะดูนะ ปึ๊บ อัตราประหยัด สิบสามจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าไม่ได้กินมาก แต่ตอนนี้เราเราเริ่มโหลดน้ำหนักแล้ว แล้วเดี๋ยว ไปดูกันครับว่าถึงปลายทางแล้วมันยังจะเป็น สิบสามจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรหรือเปล่านะครับ ในส่วนของ Single Cab เนาะ ก็คือตัว Single Cab เนี่ย อย่างที่เราพูดไปเสมอว่ามันออกแบบมาเพื่อการใช้งานในเชิงพาณิชย์จริงๆนะครับคำว่าเชิงพาณิชย์เนี่ย ก็หมายถึงว่าแบกหามทุกอย่างเนี่ย everything jingle bell มันทำได้ดี การขับเนี่ย ถ้าไปเทียบเทียบกันเลยนะ สมมติเราเอารถที่บรรทุกน้ำหนักเท่ากันอย่างในทริปนี้มาจอดเทียบกันเนี่ย Single Cab เนี่ยน่าจะไม่ค่อยเชิด อันนี้บอกเลยนะครับ ข้อหนึ่ง ข้อสองคือ คือตัว Single Cab เนี่ย มันตอบสนองได้ดีกว่าตรงที่มันเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ผมก็บอกกับทาง นิสสันไปเหมือนกันว่าอ้าวทำไมไม่ทำ Single Cab เกียร์ออโต้มาขายบ้าง เพราะว่าบางทีลูกค้าบางคนอาจจะอยากได้ก็ได้นะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกด้วยเหตุผลอะไร แต่เราก็แนะนำไปว่าเออมันก็น่าจะทำออกมาขายนะครับ แต่ในส่วนของความสะดวกสบายเนี่ยบอกตรงๆเลยว่า ไม่มีอะไรเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆด้วยความที่ว่าเขาต้องการกดราคาให้ต่ำทำราคาให้ไม่สูงมากนักเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็มีเพียงหน้าจอนะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็มาตรวัดที่ไม่ได้ดูฮารุฮาราอะไรมาก ก็คือเพียงพอต่อการใช้งานเท่านั้น จอกลางยังเป็นขาวดำอยู่ด้วยซ้ำไปนะครับ อันนี้เท่าที่เห็นเลยนะครับ แต่และรวมถึงนะในส่วนของเบาะนั่งนะครับ อย่างผมเป็นคนตัวใหญ่เนี่ยจะมีปัญหากับรถที่เป็นลักษณะหัวเดี่ยวพอสมควร เพราะว่า เราเป็นคนตัวใหญ่ขายาวเนี่ยต้องการปรับเบาะให้มันแบบ ไปข้างหลังๆหน่อย พอเป็น single cab ปุ๊บมันถูก จำกัดด้วยพื้นที่นะครับของตัวห้องโดยสารเนี่ยทำให้เราปรับไม่ได้มากนะครับ ถ้าเอาความสบายนะคันนี้ขับสบายกว่านะครับ แต่ถ้าเอาใช้งานแล้ว บรรทุกดีขับดี ผมว่า single cab น่าจะเหมาะกว่าครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ถึงตลาดไทเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากขับมาเป็นระยะทางกว่า สองร้อย กิโลเนาะ โดยรถที่เราขับนะครับ ก็จะมี สอง รุ่นก็คือ Single Cab นะครับ คือคันนู้น อยู่นู่นนะครับ พอเราสลับขับมานะครับ คือต้องบอกเลยนะครับว่าในแง่ของการบรรทุกเนี่ยเราต้องยอมรับว่ารถแบบ Single Cab เนี่ยเหมาะสมกว่านะครับ มันเหมาะสมกว่ายังไงทำไมถึงเรียกว่าเหมาะสมกว่าอ่ะผมให้ดูอย่างนี้ครับ นี่คือ Navara King Cab คันที่เราขับมานะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ ในส่วนของน้ำหนักบรรทุกเนี่ยนะครับ ตอนท้ายเนี่ยนะครับ เราบรรทุกเท่ากันนะสองคันเนี่ยนะครับ หน้าเราจะเชิดนะครับ อันนี้คือรถ standard นะ เราพูดก่อนว่ารถ standard นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเครื่อง ห้องโดยสารเนี่ยจะตีเป็นเศษสองส่วนสามของความยาวทั้งหมดนะครับ อาจจะอาจจะฟังดูยากนิดนึงเนาะ <laughs> แต่มันคือเรื่องของการเฉลี่ยน้ำหนักนั่นเองนะครับ ดูในส่วนของ Single Cab กันบ้างนะครับ นี่คือ navara Single Cab นะครับ หรือตัวหัวเดี่ยวเนาะ คือเราดูนะครับ นี่ เห็นไหมคือห้องโดยสารเนี่ยมันจะมาด้านหน้ามันจะไม่มีตัว cab นะครับ แล้วคราวนี้พอน้ำหนักมันมันมันบรรทุกเนี่ยนะครับ มันจะเหมือนกับว่าน้ำหนักอ่ะมันจะขึ้นมาด้านหน้าหน่อยนะครับทำให้น้ำหนักมันไม่ย้อยท้ายมากว่าง่ายเถอะ น้ำหนักมันไม่ย้อยท้ายมากพอมันไม่ย้อยท้ายมากเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราได้เนี่ยก็คือ ท้ายไม่ห้อยนะ เนี่ยผมให้ดูเลย นะ ความท้ายห้อยตัว King Cab เนี่ยที่เราอยู่ด้วยเนี่ยนะครับจะท้ายห้อยมากกว่าตัว Single Cab อันนี้ชัดเจนนะครับ อันนี้ชัดเจน คือมันคือรถที่เกิดมาเพื่อการบรรทุกจริงๆ ขนจริงๆ ถามว่า King Cab ก็เกิดมาเพื่อ การบรรทุกเหมือนกัน ขนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอเอาจริง ๆ แล้วเนี่ย พอเราบรรทุกด้วยน้ำหนักที่มากจริง ๆ เนี่ยนะครับ ก็แนะนำว่า เป็น Single Cab เถอะ นะ Single Cab น่าจะเหมาะกว่านะครับสำหรับงานสายบรรทุกจริงจังนะครับ แล้วก็อาจจะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เราต้องพูดถึงกันตรงๆ ก็คือ ยางของตัว Single Cab เนี่ยมันเป็นยาง Bridgestone Dueler นะครับ เป็นยางสายกระบะที่ทุกคนรู้จักกันดีเลยนะครับ ในส่วนของยาง King Cab ตัวนี้เนี่ยนะครับ จะเป็น King Cab ในลักษณะของยางกึ่งนั่งเป็นยางโตโย่นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่า เรื่องยางมีผลมากนะครับ ในเรื่องของแก้มยางและอะไรอีกหลายอย่างนะครับ ก็ เอาเป็นว่านะครับสำหรับใครที่ มองหารถ ใช้งานทางด้านการบรรทุกนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า แนะนำ ใช้ Single Cab นะครับสำหรับสายบรรทุกหนักจริง ๆ นะครับ แต่ถ้าแบบคุณไม่ได้บรรทุกหนัก แต่ว่าอยากได้พื้นที่ เก็บของเก็บสัมภาระแบบยาวๆหน่อย ก็เป็น Single Cab ได้ครับนะก็วันนี้ภารกิจเราเสร็จสิ้นครับกับการนำแตงโมมาส่งตลาดไทป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะขายได้สักเท่าไหร่ครับเขาจะบอกเราไหมเนี่ย